มีใครสักคนเคยบอกว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงย่อมนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราพร้อมช่วยกันเปลี่ยน เราช่วยกันร่าง และสร้างเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ๆ เราช่วยกันเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะยากหรือมากแค่ไหน ทุกๆการเรียนรู้คือประสบการณ์และความชำนาญ เราช่วยกันตรวจสอบทุกขั้นตอนเพื่อความถูกต้องโปร่งใสและยุติธรรม เราร่วมกันพัฒนา ปรับปรุง เพื่อมาตรฐานและการยอมรับในระดับสากล จนมาถึงวันนี้ วันที่เราพร้อมจะเปลี่ยน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันนี้จะเต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อบริการที่ดียิ่งกว่า สะดวกสบายยิ่งกว่า ด้วยบุคลากรที่มุ่งมั่น ตั้งใจ และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความทันสมัย โปร่งใส เพราะทุกความสุขทุกรอยยิ้ม ทำให้เราต้องพัฒนา และเราจะไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดค้นคว้า ไม่หยุดช่วยกันหาสิ่งที่ดีกว่า เพื่อสังคมและประชาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล Chuairatsa Soemrat ยืนหยัดยุติธรรม